หืม วันนี้นะคะเราจะไปตามหาร้านอาหารพื้นบ้านในระยองที่เขาบอกว่าอร่อยมากๆแล้วก็เป็นร้านลับในจังหวัดระยองที่ใครมาเที่ยวระยองต้องไม่ควรพลาดไปร้านนี้ค่ะเดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะอุก็ได้อยู่ที่บ้านเพสองข้างทางก็จะเป็นร้านขายของฝากมีทั้งอาหารทะเลสดๆแล้วก็อาหารทะเลแบบแห้งและตรงนี้ก็เป็นตลาดร้อยเสาตอนนี้นะคะอุก็มาถึงซอยเพรักห้าแล้วนะคะนี่เลยเลี้ยวซอยเพรักห้า เขามีป้ายตามทางบอกเราตลอดทางเลยนะคะ ถึงแล้วนะคะร้านอาหารที่อุพามาในวันนี้คือร้านเฮียหมูอาหารพื้นบ้านค่ะเดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารด้านในกันค่ะ และนี่ก็คือเมนูอาหารทั้งหมดที่อุสั่งมาทานในวันนี้แต่ละเมนูน่าทานมากๆเมนูที่ the best มากๆนะคะนั่นก็คือเอ็นหอยนั่นเองวันนี้นะคะอุก็สั่ง เอ็นหอยซาซิมิมาดูแต่ละตัวแบบอวบมากๆแล้วก็น่าทานมากๆนะคะดูเนื้อชุ่มมากๆนะคะพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเอ็นหอยทอดกระเทียม อือหือหอมมากๆเลยค่ะถ้าใครชอบอาหารที่แบบเผ็ดร้อนนะคะแนะนำเลยแกงป่าปลาเห็ดโคนค่ะปลาเป็นตัวตัวแน่นๆแบบนี้เลยค่ะตามด้วยหมึกไข่ต้มน้ำดำนะคะหมึกสดๆแล้วก็ไข่แน่นๆแบบนี้นะคะน้ำพริกไข่ปูเนื้อปูเป็นก้อนๆเต็มคำแบบนี้ค่ะค่ะและเมนูนี้นะคะอูไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะคะอูก็เลยสั่งที่นี่เลยนั่นก็คือหมึกไข่คั่วหวานนั่นเองค่ะไข่เน้นๆทุกตัวเลยนะคะแล้วก็ไข่ข้นปูอีกจานหนึ่งที่แบบว่าแนะนำเลยหมึกไข่นึ่งมะนาวค่ะหมึกตัวใหญ่มากแล้วก็ไข่เน้นๆเลยค่ะถ้าใครที่ชอบเผ็ดร้อนค่ะอูก็สั่งผัดชาทะเลมาค่ะน่าทานมากเช่นเดียวกันค่ะปลากระพงทอดราดน้ำปลาบอกเลยว่าเนื้อปลาตัวใหญ่มากแล้วก็ดูกรอบมากแล้วก็สีสันน่าทานเมนูสุดท้ายของเรานะคะกุ้งชุบแป้งทอดนั่นเองค่ะดูสิตัวกุ้งใหญ่มากๆนะคะและนี่ทั้งหมดก็คือเมนูที่อูสั่งมาในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปชิมพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่ ข้าวมาแล้วขอบคุณค่ะ เมนูแรกที่อุจะชิมนะคะ ขอชิม เอ็นหอยซาซิมินั่นเองค่ะ ตัวใหญ่ๆขาวๆชุ่มๆแบบนี้นะคะ ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือวาซาบิก็ได้นะคะ ตัวนี้ขอชิมแบบยังไม่เผ็ดมากเท่าไหร่ก่อนนะคะ อือหือบอกเลยว่าเอ็นหอยนุ่มมาก แล้วก็สดมากค่ะ เนื้อเอ็นหอยนะคะ หวานมากๆเลย อุขอชิมหมึกไข่ต้มน้ำดำนิดนึงค่ะ โอ้โห หมึกสดมาก ไข่แน่นมากเลย อือหือ ไข่แน่นมาก แล้วก็ตัวหมึกแบบหวานมาก สดมาก แล้วแบบว่า เคี้ยวไปนะคะ คือกรุบกรุบกรุบมากเลย ไปที่หมึกนึ่งมะนาวกันบ้างนะคะ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย แล้วอูก็แบบตัวนิดเดียว อูขอเลือกตัวเล็กที่สุดละกันนะคะ นี่ ทุกตัวใหญ่มาก แล้วก็ไข่เน้นๆเลยค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าเนื้อแน่นมากจริงค่ะ สดด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ หมึกไข่นึ่งมะนาว หมึกเน้นๆ ไข่เน้นๆนะคะ รสชาติได้มาก เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดอร่อยมากๆค่ะ เมนูนี้คือแซ่บมาก ตามด้วยเมนูปลาเราดูบ้างนะคะ ปลากระพงทอดราดน้ำปลานั่นเองค่ะ ปลาตัวใหญ่ๆกรอบๆนี่เลยนะคะ อ่า ทานคู่กับนี่เครื่องเคียงนะคะ ใครที่ชอบพริก พริกเป็นแบบสดมากนะคะ อ่า เอาซะหน่อยเรา ทานคู่กันแบบนี้นะคะ อร่อยมากจริงค่ะ ตามด้วยเมนูไข่ข้นปูนะคะ โอ้โห เอาเนื้อปูมาเลย นี่ นี่เลย อื้อหือ หอมมาก อืม ไข่หอมมาก แล้วก็ปูแบบคำใหญ่มากๆค่ะ เนื้อเน้นๆเลย ตามด้วยเมนูกุ้งชุบแป้งทอดค่ะ กุ้งตัวใหญ่มากๆเลย มาพร้อมกับน้ำจิ้มหวานนะคะ อ่า อื้อหือ กุ้งหวานมากค่ะ แล้วสดมากๆนะคะ แล้วก็แบบเขาทอดได้แบบกรอบพอดีเลยอย่างนี้นะคะ อิ่มแล้วค่ะ อร่อยสมกับที่เป็นร้านเด็ดที่ไม่ควรพลาดจริง ๆ เลยค่ะ และสำหรับใครที่อยากมาชิมอาหารพื้นบ้านแบบนี้นะคะ ก็มาไม่ยากเลยค่ะ มาตาม จี พี เอส ได้เลย หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ค่ะ และคลิปต่อไปอุจะพาไปชิมอาหารร้านไหนฝากติดตามด้วยนะคะ และวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ